Audio Jungle.
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับขอต้อนรับผู้ชมทางบ้านครับสู่รายการดีๆสาระดีๆแบบนี้กับรายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับแล้วก็เปิดมาเจอกันนะครับก็จะมีสาระนำเสนอในเรื่องราวศาสตร์แห่งการชะลอวัยศาสตร์แห่งการย้อนวัยแล้วก็ลดภาวะการอักเสบของเซลล์นะครับจากภายในสู่ภายนอกให้เรามีร่างกายสมบูรณ์แบบสูงสุดนะครับแล้วยังมีเรื่องราวของนะครับนวัตกรรมต่างๆนะครับเรื่องของความสวยความงามนะครับการชะลอวัยภายนอกนะครับซึ่งเป็นปัจจัยที่เอามาร่วมกับปัจจัยภายในแล้วส่งผลทำให้ผู้ชมบ้านมีเขาเรียกว่า เขาดูดีทั้งภายในและภายนอกพอสองอย่างรวมกันผสานนะยิ่งดูดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์หนึ่งที่น่าสนใจและใครที่ตามใหม่นะครับพลาดไม่ได้ครับเพราะคุณจะได้สาระความรู้ทั้งหมดนำไปกับดูแลตัวเองได้อย่างดีที่สุดเลยนะครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์ในการชะลอวัยและความงามจากภายในและภายนอกครับสวัสดีครับพี่หมอมาศครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้พอเปิดมาปุ๊บก็ต้องมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเช่นเคยนะครับในเรื่องราวของภาวะแรกเลยคือเรื่องราวของฮอร์โมนใช่ไหมครับพี่
ครับ
ฮอร์โมนนี่เป็นเรื่องราวจากภายในนะครับที่ส่งผลทำให้เซลล์ของเราก็แปรเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆตามกาลและเวลาอายุและวัยนั่นเองใช่ไหมพี่หมอมาศ
อืม ใช่ครับวันนี้
วันนี้ในเรื่องภาวะพร่องฮอร์โมน
อือฮึนะ
ยังไงครับ
วันนี้เรานำเรื่องราวเกี่ยวกับการบกพร่องของฮอร์โมนมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟัง เพราะว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะไม่ทันนึกแล้วก็ไม่ทันได้ระแวดระวังว่า เอ๊ะ อาการอย่างนี้เนี่ยคือการที่ฮอร์โมนของฉันบกพร่อง แล้วบางครั้งอาจจะหลงคิดไปว่าเป็นโรคนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราพบว่าการบกพร่องของฮอร์โมนเป็นสิ่งที่เราเจอในธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ เพราะว่านั่นก็คือสัญญาณแห่งความชราที่กำลังจะมาเยือนเรานั่นเองนะครับนะ วันนี้เราก็เอาฮอร์โมนเด่นๆ บางตัวมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟัง แล้วก็ลองสำรวจดูตัวเองสำรวจคนรอบข้างดูสิครับว่ามีภาวะบกพร่องฮอร์โมนเหล่านี้ร่วมด้วยหรือไม่นะครับนะฮอร์โมนตัวแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องราวของ growth hormone นะครับเจ้า growth hormone เนี่ยนะครับเป็นฮอร์โมนที่หลั่งจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับต่อมใต้สมองส่วนหน้าจะอยู่ตรงนี้ pituitary gland นะครับนะเมื่อหลั่งออกมาแล้วนี่นะครับมันจะมีผลต่อการทำงานของของร่างกายอย่างที่ชื่อมันบอกอยู่แล้วคือ growth ก็คือเจริญเติบโต ดังนั้นมันจะมีผลต่อการแบ่งตัวของเซลล์ต่างๆนะครับรวมรวมไปถึงการสร้างกล้ามเนื้อนะครับการสลายไขมันนะครับ ความยืดยาวของกระดูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเจ้าตัว growth hormone เนี่ยมักจะหลั่งในช่วงเวลาที่เราหลับสนิทตอนกลางคืนนะครับก็จะหลั่งสูงที่สุดนะครับประมาณตีเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแต่ถ้าเกิดใครช่วงนี้ยังไม่หลับก็อาจจะมี growth hormone ที่ลดน้อยถอยลงไป แล้วก็ช่วงตีสี่ตีห้าเล็กๆน้อยๆอีกนิดหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่า growth hormone มีบทบาทเกี่ยวกับการแบ่งตัวของเซลล์นะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับนะ growth hormone จึงมีบทบาทที่สำคัญนะหลั่งสูงที่สุดในช่วงชีวิตของเราในช่วงวัยรุ่นประมาณ แปด เก้า สิบ ขวบเนี่ย เด็กอ้วนๆอย่างนี้นะครับนะ ผ่านตรุษจีนไป สี่ห้า ปีหันกลับไปอีกทีนึงอ้าวเจอหลานทำไมหลานคนนี้กลายเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับนี่คืออิทธิพลง่ายๆของ growth hormone การแบ่งตัวของเซลล์ความยืดยาวของกระดูกจากไขมันหายไปกลายเป็นกล้ามเนื้อนี่คือบทบาทที่สำคัญนะครับเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับตัว growth hormone อาจจะไม่มีบทบาทอะไรนะครับเด็กที่มีความผิดปกติในการหลั่ง growth hormone ตั้งแต่วัยเด็กๆเนี่ยนะครับก็คือถ้า growth hormone น้อยลงก็อาจจะกลายเป็นตัวเตี้ยแคระนะครับหรือถ้า growth hormone มันเยอะกว่ามนุษย์ทั่วไปก็จะกลายเป็นสูงโย่งใหญ่ยักษ์ที่เขาเรียกว่า giantism นะครับในวัยผู้ใหญ่เมื่อ growth hormone ลดลงบางทีเราอาจจะไม่ทันรู้สึกนะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับว่ามันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะเจ้าตัว growth hormone เนี่ยมีบทบาทเกี่ยวกับการแบ่งตัวของเซลล์ดังนั้นพอเซลล์ไม่แบ่งตัวผิวก็จะห้อยย้อยหย่อนยานตาก็จะตกนะครับเปลือกตามาตกปิดกันมีถุงใต้ตามีร่องแก้มผิวย่นนะผิวหยาบกร้านนะผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งสดใสอ้วนขึ้นมีไขมันมาสะสมตามส่วนกลางของลำตัวไขกล้ามเนื้อลีบลงไปนี่ก็คือลักษณะอันหนึ่งของของเจ้า growth hormone นะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเราอายุมากขึ้นเราก็จะเห็นว่าเราก็จะเกิดสัญญาณแบบนี้นั่นก็คือสิ่งที่บอกได้ว่าระดับ growth hormone ที่มีบทบาทที่สำคัญตัวหนึ่งของเราเริ่มลดลงแล้วนะในฝรั่งเนี่ยที่จมูกโด่งมากๆบางทีจมูกห้อยก็งุ้มลงมาคนไทยเราไม่ค่อยเจอนะบางคนก็มีริ้วรอยเกิดขึ้นง่ายตามหน้าผงหน้าผากริมฝีปากอะไรอย่างนี้นะ เขาเรียกว่าจีบปากจีบคออันนี้ไม่ได้จีบปากจีบคอพูดนะนี่คือ มีรอยจีบที่ปากเลยนะครับนะลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือลักษณะที่ growth hormone เราเริ่มร่วงนะซึ่งก็จะแปรผันไปตามอายุนะอายุเริ่มมากขึ้นก็จะเริ่มมีนิดหน่อยไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นรูปลักษณ์ขนาดนี้กล้ามเนื้อลีบลงนะกระดูกนะก็เริ่มเสื่อมลงเหล่านี้เป็นต้นรวมไปถึงอารมณ์จิตใจหดหู่ท้อแท้เบื่อหน่ายไม่อยากเจอใครนะหรือ ทนต่อความเครียดไม่ได้นะทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้นะครับนี่คือลักษณะของการที่ขาด growth hormone อีกฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่มีบทบาทเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มักจะเจอในตอนยังไม่เจออายุมากนะแน่นอนบางทีอายุมากๆเราถึงจะเห็นฮอร์โมนเด่นชัดแต่ฮอร์โมนตัวนี้นะครับคือไทรอยด์เนี่ยบางทีเจอตั้งแต่ยังไม่อายุมากด้วยซ้ำไปเพราะเจ้าฮอร์โมนพวกนี้เนี่ย มีบทบาทอิทธิพลมาจากวิถีชีวิตกระทบต่อการทำงานของมันอย่างมากนะครับเจ้าไทรอยด์เนี่ยนะครับจะมีบทบาทที่สำคัญคือเกี่ยวกับการเผาผลาญของเซลล์นะเรากินแป้งกินข้าวกินอาหารกินอะไรเข้าไปเนี่ยจะต้องไปเผาผลาญที่เซลล์ให้เกิดเป็นพลังงานส่วนหนึ่งก็จะต้องอาศัยไทรอยด์ฮอร์โมนนะถ้าเปรียบเทียบเหมือนไทรอยด์คือพ่อครัวแม่ครัวนะเรามีหมูเห็ดเป็ดไก่อยู่ในบ้านแต่ไม่มีคนทำกับข้าวก็ไม่สามารถ ทำออกมาเป็นอาหารได้ เช่นเดียวกันนะครับนะเรากินอะไรเข้าไปก็ไม่เกิดการเผาผลาญก็ไม่มีแรงและไม่มีพลังงาน ดังนั้นภาวะไทรอยด์ต่ำก็เป็นอีกภาวะหนึ่งที่เราเจอค่อนข้างบ่อยนะครับภาวะนี้เนี่ยครับนะใน คนทั่วไปอาจจะรู้จักภาวะไทรอยด์เกินไทรอยด์เกินก็คือว่าเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียก Graves disease หรือว่าพวกไทรอยด์เป็นพิษนะตาโตถลึงเบ้านะมือสั่นใจสั่นมือคิดเร็วทำอะไรเร็วผอมเกร็งอะไรก็ว่ากันไปนะหรือไทรอยด์ต่ำซึ่งเราก็ไม่ค่อยเจอโรคนี้นะครับคือมีบ้างแต่ไม่มากนะก็จะอ้วนฉุตาฉุฉุอะไรอย่างเงี้ยนะครับเฉื่อยชานะนี่คือภาวะของโรคที่เป็นแต่ในภาวะที่เราเจอค่อนข้างบ่อยกว่านั้นก็คือภาวะภาวะไทรอยด์ต่ำแฝงก็คือว่าระดับฮอร์โมนไม่ต่ำขนาดเป็นโรคนะครับนะภาวะนี้เนี่ยทำให้มีอาการอะไรบ้างนะครับอย่างที่บอกไทรอยด์เหมือนกับเป็นตัวสั่งการนะอาหารทั้งหลายเนี่ยจะต้องไปถูกเผาผลาญในในเซลล์ของเราตรงจุดที่เราเรียกว่าไมโตคอนเดรียนะก็คือเหมือนกับเป็นห้องครัวในเซลล์เนี่ยนะครับนะซึ่งอันนี้ต้องอาศัยไทรอยด์ฮอร์โมนดังนั้นพอไทรอยด์ไม่ทำงานก็จะเหนื่อยง่ายนะครับเหนื่อยง่ายไม่มีแรงขี้หนาวนะครับนะอออยู่ในห้องอุณหภูมิปกติคนอื่นเขาอยู่กันสบายโอ้นี่ต้องมีหมวกขนมงขนมิ้งอะไรก็ว่ากันไปนะ วิตกกังวลซึมเศร้าสมองไม่ทำงานสมองไม่แล่นนะตาบวมๆนะตาบวมๆตุยๆตอนเช้าๆสายๆหายไปนิ้วบวมๆคือเนื้อเยื่อบวมง่ายว่าง่ายๆนะครับนะบวมๆยุบๆอะไรอย่างนี้นะปวดตามกล้ามเนื้อตามแขนตามขาเหมือนคนเป็นโรคข้อเสื่อมเลยนะครับนะบางทีสายๆหายไปลำไส้ไม่ทำงานท้องผูกนะครับนะผิวแห้งนะครับซึมเศร้าหดหู่เบื่อหน่ายเซ็งง่วงนอนบ่อยง่วงเหงาหาวนอนนะครับบ่ายๆก็ง่วงแล้วนะครับนะอ้วนง่ายนะทำยังไงก็ไม่ค่อยลงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะรวมไปถึงบางคนผู้หญิงบางคนอาจจะมีภาวะผิดปกติของการมีประจำเดือนร่วมด้วยนะถ้าใครมีอาการกลุ่มอาการเหล่านี้โดยที่ไม่ได้ไม่หาโรคอะไรไม่เจอแล้วเราก็อาจจะต้องนึกถึงว่าเอ๊ะเป็นเพราะภาวะไทรอยด์ต่ำแบบในที่ที่ว่าไม่ใช่เป็นโรคนะต่ำแฝงหรือเปล่าเหล่านี้เป็นต้น ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งมีบทบาทไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตนะเราพูดถึง growth hormone หลายคนอาจจะเคยรู้จักพูดถึงไทรอยด์ หลายคนก็คุ้นเคยนะครับแต่พอพูดถึงฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตหรือคอร์ติซอลรับรองว่าเป็นฮอร์โมนที่คนหลายคนนึกไม่ถึงแล้วก็ไม่รู้จักด้วยแต่หารู้ไหมว่าภาวะฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนที่เจอว่าบกพร่องได้บ่อยที่สุดแล้วก็เจอได้บ่อยมากๆนะครับแล้วก็เป็นฮอร์โมนที่จัดว่ามีความสำคัญมากที่สุดต่อชีวิตเมื่อเทียบกับฮอร์โมนอื่นๆทั้งหมดนะครับเรามาทำความรู้จักกับฮอร์โมนตัวนี้นะครับเจ้าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นฮอร์โมนที่ต่อต้านความเครียดนะในชีวิตเราที่เต็มไปด้วยความเครียดในภาวะปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน เศรษฐกิจครอบครัวการเมืองอะไรทั้งหลายนะครับรวมไปถึงความเคร่งเครียดวิถีชีวิตความเครียดที่เกิดจากทางร่างกายไม่ว่าจะเป็นการนอนดึกตื่นสายกินอาหารแปรรูปทั้งหลายเหล่านี้นะครับนะ ทำให้ฮอร์โมนตัวนี้มันลดน้อยถอยลงแล้วมันเมื่อมันลดลงแล้วเนี่ยคุณจะมีอาการต่อไปนี้เรามาดูนะครับว่าอาการเหล่านี้คุ้นเคยกันบ้างไหมนะครับตื่นสายตั้งนาฬิกาปลุก สามสี่ รอบแล้วก็ยังไม่อยากจะตื่นนี่คือสัญญาณเตือนว่าฮอร์โมนตัวนี้ไม่น่าจะเพียงพอง่วงเหงาหาวนอนระหว่างวันนะกลางวันก็ง่วงกลางคืนก็ไม่หลับเป็นนกฮูกนะนะชอบกินของหวานชอบกินของเค็มกินแล้วสดชื่นนะนะครับนะไม่ค่อยมีแรงจะทำอะไรรู้สึกว่าไม่มี motivation ไม่มีได้เหนื่อยหรือต้องใช้แรงมากกว่าปกตินะนะออกกำลังกายก็รู้สึกว่าเหนื่อยเพลียแล้วก็ไม่จะทำงานอะไรก็ไม่ค่อยดีเข้าเหมือนสมัยก่อนนะครับเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดจากฮอร์โมนเพศอย่างเดียวนะฮอร์โมนจากความเครียดก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีผลด้วยเช่นเดียวกันนะครับทนต่อความเครียดไม่ค่อยได้เจออะไรก็ปี๊แตกปี๊แตกตลอดเวลานะครับนะแล้วก็เวลาป่วยป่วยง่ายนะหายยากนะแล้วก็ฟื้นยากไม่ค่อยแข็งแรงเป็นคนอ่อนแออยู่ตลอดเวลานะ ลุกขึ้นยืนหน้ามืดวิงเวียนคล้ายจะเป็นลมนะนะครับบางคนซึมเศร้าหดหู่ท้อแท้ หน้าตาไม่ มีความสุขกับโลกภายนอกนะในผู้หญิงก็อาจจะมีอาการปวดเมนปวดประจำเดือนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีความเครียดในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับนะอาการจะยิ่งแย่ลงถ้าเกิดคุณอดอาหารหรือว่าคุณไม่กินอาหารในมื้อนั้นๆนะครับความคิดฟุ้งซ่านสมาธิสั้นทำงานทำการไม่ค่อยได้สมองสมองความจำเสื่อมขี้หลงขี้ลืมนะ การทำงานประสิทธิภาพในการทำงานลดน้อยถอยลงนะครับนะแล้วก็ ตื่นสักสิบโมงเช้าถึงจะรู้สึกสดชื่นอะไรอย่างนี้นะครับนะบ่ายบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่ง่วงอีกแล้วนะครับนะพอหลังจากกินข้าวแล้วรู้สึกเออสดชื่นดีขึ้นนะนะทนเอ่อเอ่อเขาเรียกว่ามี tolerance นะมีความอึดอดทนน้อยลงกว่าปกตินะฟังดูแล้วอาการใกล้เคียงไหมครับนะถ้าหากคุณมีอาการเหล่านี้แล้วเราก็นี่คือภาวะหนึ่งที่เราเรียกว่าภาวะต่อมหมวกไตล้านะครับนะยังมีฮอร์โมนอีกสองตัวที่มีบทบาทไม่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเราจะเล่าให้ฟัง
ครับ เดี๋ยวไปพักสักครู่ครับเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาจะมาคุยกันต่อนะครับเพราะว่าฮอร์โมนอีกสองตัวที่น่าสนใจครับเพราะว่าถ้าเราใส่ใจตระหนักมากขึ้นแล้วนะครับสิ่งที่เราจะดูแลจากเบื้องต้นได้คือจากภายในนี่แหละสำคัญครับจะได้ไม่บานปลายไปส่งผลสู่เรื่องอื่นๆตามมาครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกับ Anti Aging by หมอมาศกับ Anti Aging ที่น่าสนใจต่อครับ